เคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับมิกกี้เห็นรถสวยได้มีโอกาสมาส่งงานข้างนอกเช่นเคยครับกับรถ Ford Everest นะครับคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำประมาณสองวัน แล้วก็แต่คันนี้พิเศษหน่อยเป็นการทำงานข้ามปีเลยนะเพราะว่าคันนี้ก่อนหน้านี้ที่ฝากระโปรงจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์สีเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไปทำสีมาใหม่แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเราทำการเคลือบให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับที่พาดูงานรอบๆคันครับกลางแดดเลยสังเกตไหมครับว่าสีของ metallic เนี่ยจะมีความเด่นชัดขึ้นนะครับเห็นไหมครับ สีเหล่านี้จะบอกว่ารถคันนี้มีสีเดิม แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมีแค่ฝากระโปรงเดียวที่ทำสีใหม่มาแล้วก็ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆครับนี่ครับสวยงามจริงไป อ่าครับพามาดูรอบๆคันส่งงานนะครับตัวนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene Touch ครับเอกสิทธิ์เฉพาะกลุ่มมองโกเท่านั้นนะฮะแล้วก็ใครที่อยากได้อย่างนี้ request เข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ครับคันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต้อยมากครับที่มาไว้วางใจน้องคนนี้มาเป็นผู้เคลือบแก้วดูแลรถคันนี้อย่างสวยงามวันนี้สวัสดี